สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแจกบ้านของพี่ปอกันค่ะ ตามไปเลยนะคะ ครั้งที่แล้วพี่ปอบอกว่าจะทำร้านอาหารญี่ปุ่นหรือไม่ก็เป็นร้านราเมงก็ประมาณนี้แหละจ้ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยพี่ปอจะขี่สกูตเตอร์ไปใช่ไหม อันนี้อยู่ที่โรงเรียนนะจ๊ะที่จอดรถจักรยานมันจะมีอยู่ประมาณอันหรือ2อันน่ะพี่ปอจำไม่ได้แล้วนะเห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะใกล้ถึงร้านของพี่ปอแล้วนะ ขอชมวิวนิดนึง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ร้านของพี่ปอนะคะ จะอยู่ข้างๆร้านทาโกยากินะจ๊ะ ให้มันเป็นแนวเดียวกัน มันจะได้ดูแบบว่ากลมกลืนมากขึ้น โอ้ยถึงแล้วจ้าทุกคน นี่อ่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ภูมิใจและนำเสนอนั่นก็คือลังเบียร์จ้า มันจะได้มีแบบว่าอะไรอะไรมากขึ้นนะคะ วันนี้งดละครสั้น1วันนะคะ ไว้ดูพรุ่งนี้นะคะ สนุกแน่นอนค่ะอ่ะสำหรับ ID สิ่งก่อสร้างอันนี้ของพี่ปอนะคะ ก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูนะจ๊ะ โอ้โห บรรยากาศแบบว่า ชิลๆเลยนะ ตอนแรกพี่ปอน่าจะเอาไอ้นี้ประตูที่มันเป็นซี่ๆเนี่ยน่าจะเอาให้มันหมดทั้งร้านเลยเนาะ มันจะได้ดูแบบว่าเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ ลืมไปพอเห็นแล้ว เอ้ย ค่อยมานึกได้ อันนี้ก็จะออกแนวแบบว่ามีตะเกียบ มีซอส ตะเกียบอะทำไม่ได้เลย ทำยังไงก็ทำไม่ได้ ก็เลยแบบว่า ยอมแพ้นะจ๊ะ เอาแค่นี้พอ แล้วก็มีซอสน้ำปูน้ำปลาโซยุอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำธรรมดานะจ๊ะ อันนี้คือไม่ได้เน้นตกแต่งอะไรมากมายนะ เพราะว่าอะไรพี่ปอขี้เกียจ ไม่รู้จะตกแต่งอะไรอ่ะ เพราะว่านึกไม่ออกว่าร้านอาหารญี่ปุ่นมันแนวไหนก็คิดว่าน่าจะ อันนี้ก็คือเดินให้วนให้ดูแบบเหมือนมีอะไรอ่ะ แต่มันไม่มีหรอก <laughs> อยากโชว์นิดนึง เอาไว้ทำคลิปนิดนึง เพราะนานๆก็ไม่ได้เข้ามาแล้วแหละใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นถ้วย สิ่งที่ยากที่สุดคืออะไรรู้ไหม การเรียงถ้วย การเรียงชาม การเรียงขวดอะไรก็แล้วแต่ คือพี่ปอยเป็นคนช้ามากเลยอะทุกคน <laughs> มันไม่ตรง ใช่ มันไม่ตรง เดี๋ยวเราจะไปดูชั้น2กันนะคะ ชั้น2พี่ปอจะเป็นห้องพัก ห้องพักออกแนวสไตล์เนี้ยแหละ ญี่ปุ่น ช่วงนี้ก็ได้แค่สร้างอาทิตย์ละ1อย่างเท่านั้นเองนะคะ อาทิตย์ละอย่าง นี่ แล้วก็ มาชั้น2นะคะ โอ้ย โปร่งโปร่ง เห็นไหม โปร่งโล่งสบาย ใครอยากจะเอาแบบไปทำก็ลองเอาไปดูได้นะจ๊ะ สำหรับน้องๆที่ขยันขันแข็ง <laughs> สร้างแล้วสร้างอีกอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นมุมแบบต้นไม้นิดนึง เราเปลี่ยนให้มันไม่เหมือนหลังเดิมๆ เท่าที่ผ่านมานะ มันจะได้ดูแบบเอ้ย มีอะไรอะไรมากขึ้น ไม่ใช่กับหุยพี่ปอเหมือนเดิมเงี้ย เหมือนเดิมเงี้ย หลังไหนก็หลังไหนก็หลังเนี้ย คือแบบว่าไปหลังไหนก็คือเหมือนเดิม จะไม่ให้เหมือนเดิมได้ไงเนาะ คนทำคนเดียวมันก็จะแบบว่า เอ้ย มันทำแบบอื่นไม่ได้ไง อันนี้เตียงออกแนวแบบญี่ปุ่น ไม่มีเตียง มีแต่ฟูก วางแค่นี้พอ นะ ของใช้น้อยมาก100นิดๆเอง100กว่าชิ้นเอง ซึ่งมันยังเหลือเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ตรงนี้อยากแต่งให้มันเป็นแนวเขาเรียกว่าอะไรนะ ญี่ปุ่นแต่นึกไม่ออกว่ามันเป็นยังไงก็เลยไว้แค่นี้ละกัน นี่แค่นี้ ออกไปข้างนอกกันดีกว่า เดี๋ยวพี่ปอจะลองมโนภาพว่าร้านอาหารมีคนเต็มร้านอะไรแบบนี้นี่เห็นไหมเอามาก็เต็มร้านจริงๆจะเอานั่งแต่ก็คือนึกไม่ออกว่าต้องนั่งยังไงนะทุกคนโอ้โหร้านแบบขายดีมากเลยค่ะนั่งรอกันข้างนอกเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะนี่ โอ้โหเมื่อไหร่จะกินเสร็จไม่ใช่บุฟเฟ่นะนั่งกันนานมากเลยทุกคนนี่อันนี้จะทำเป็นน้ำพุอะไรแบบเนี้ยนะแต่ก็อุ๊ยเดี๋ยวไปซ้ำกับอันนู้นก็ช่างมันเอาแค่เป็นไม้ไผ่ให้ดูว่าเป็นจีนๆญี่ปุ่นญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไม่ใช่จีน <laughs> พูดผิดตลอดเลยพี่ปอนำเสนอเขาเรียกว่าอะไรนะถังเบียร์ตรงนี้มากเลยอะเพราะว่าชอบ <laughs> อยู่ตรงนี้ก็เกือบ20นาทีจ้ะ เอาเข้าเอาออกอยู่นั่นแหละ หุยชอบชอบชอบใครชอบก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะเราเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะคะอุ๊ยอาหารลอยได้ด้วยอะ <laughs> ลอยได้ด้วยค่ะทุกคนนี่เป็นยังไงล่ะจ๊ะโอเคอย่าลืมเข้าไปดูด้วยนะจ๊ะ ID ก็ทิ้งไว้ให้แล้วนะจ๊ะนี่ <laughs> ไปก่อนจ้าแล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไป พรุ่งนี้ก็จะมีละครสั้นอย่าลืมติดตามด้วยนะจ๊ะทุกคนสนุกมากแน่นอนเหมือนเดิมเลยจ้าไปแล้ว บ๊ายบาย